สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมา พูดถึงเรื่อง Content Aware Extend นะครับ Extend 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 อ่าโอเคครับผมอ่าก็คือความแตกต่างของมันเนี่ยแตกต่างจาก Content Aware Move ตรงที่ อ่าเราเคลื่อนย้ายวัตถุใช่ไหมครับไปยังตำแหน่งที่ต้องการแล้วพื้นที่เดิมเนี่ยจะไม่ถูกลบหรือแทนที่โดยบริเวณใกล้เคียงเหมือน อ่า Content Aware Move นะครับ แต่เป็นการเพิ่มพื้นที่ในลักษณะการคัดลอกระวางเพิ่มลงไปนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับโดย เดี๋ยวขอเปิดภาพใหม่ก่อน อ่าครับผม ก็ คลิกปึ๊บ คลิกที่ Content Aware Move Tool นะครับ แล้วเราก็ เลือกโหมดเป็นอ่าตรงโหมดเนี่ยครับจากคำจาก Move เป็น Extend Extend นะครับอ่าโอเคครับผม จากนั้นนะครับให้เราเลือกความละเอียดในส่วนที่โดนตัดไปซึ่งสามารถ อ่าเลือกความละเอียดความแตก ตามความเหมาะสมนะครับ กรณีตัวอย่างอ่าผมจะเลือกเป็นอ่า medium นะครับ จากนั้นก็ทำการวาดผมจะดูดล้อมา อ่าโอเคครับ แล้วก็แดกเมาส์อย่างตำแหน่งที่ต้องการเสร็จปุ๊บเราก็ดึง อ่าครับก็จะได้ ประมาณนี้ครับผม เหมือนประมาณว่าเหมือนก๊อป ก๊อปปี้ไปวาง ประมาณนี้นะครับ โอเคครับยังไงก็เพื่อนๆก็ลองไป เล่นไปต่อยอดเอานะครับก็วิดีโอนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากครับผม